สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ การงาน ในเรื่องของการงานอาจจะยังต้องประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะคะ เพราะงานที่ทำอาจจะมีความไม่ชัดเจนอยู่ อาจจะเจอปัญหาที่ยังจัดการไม่ได้ หรือสถานการณ์การทำงานไม่ค่อยจะดีนัก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างไร บางครั้งเหมือนยังจับทิศทางไม่ถูก ฉะนั้นให้พยายามวิเคราะห์ถึงสาเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้น และจัดการแก้ไขที่ต้นเหตุ แล้วสถานการณ์ของงานก็จะผ่านไปได้ค่ะ เรื่องการเงิน อยู่ในช่วงที่ต้องรัดเข็มขัด ต้องอดทนให้มากๆนะคะ การเงินอาจจะเจอปัญหาอยู่พอสมควร แต่คุณเองก็สามารถที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง ขอแค่มีสติและอดทนให้มากๆ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ระวังจะเกิดความขัดแย้งจากปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ อาจจะยังมีสิ่งที่ค้างคาใจกันอยู่ และยังไม่ได้รับการคลี่คลาย หรือเป็นในเรื่องที่ยังไม่เคลียร์กัน อารมณ์ความรู้สึกมันยังคงค้างคากันอยู่ ยังมึนตึงใส่กัน มองหน้ากันแบบไม่ค่อยสนิทใจ วิธีแก้ก็คือ ให้ลองเปิดใจคุยกัน ใช้ความจริงใจเข้าหากัน ให้อภัยกันกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว พยายามอย่าขุดเรื่องเดิมๆมาทิ่มแทงกันนะคะ ส่วนความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้ควรที่จะอยู่คนเดียวไปก่อนค่ะ คิดจะไปจีบใครไปชอบใครในตอนนี้ มีโอกาสผิดหวังสูง เพราะเหมือนเราตบมืออยู่ข้างเดียว อีกฝ่ายไม่เล่นด้วย เหมือนเขายังไม่คลิกกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็นิ่งๆก่อนนะคะในเรื่องของความรัก สุขภาพ ระวังปัญหาภายในช่องท้องนะคะ เช่น การปวดท้อง การแน่นท้อง เกิดอาการจุกเสียด ท้องอืดท้องเฟ้อ รวมถึงระวังเรื่องของกรดไหลย้อนด้วยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ ถ้าอยากจะได้โชคลาภ ก็สามารถที่จะไปบนบานศาลกล่าว ไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือศาลตายายได้นะคะ มีโอกาสได้โชคลาภจากท่านค่ะ หรือคุณอาจจะได้โชคลาภแบบฟุกๆ จากการหยิบยื่นให้ อาจจะเป็นเงินหรือเป็นทรัพย์สินของมีค่า จากคนที่แก่กว่า อาจจะเป็นเจ้านาย หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ